สวัสดีค่ะ วันนี้ เวลาประมาณ 4:40 น.ครอบครัวเรา ครอบครัวคุณยาย กำลังจะเดินทางไปจังหวัดกาญจนบุรีเดี๋ยวพบกันเมื่อถึงจุดหมายปลายทาง ตอนนี้คุณพิมพ์นะคะ คุณพิมพ์นอนค่ะคุณพิมพ์ เป็นคุณครูอยู่เดี๋ยวเดียวคุณพิมพ์ก็เหนื่อย คุณพิมพ์ สวัสดีก่อนคุณพิมพ์
สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะพี่พิมก็อยู่ที่นี่ค่ะ
หาดชื่นฤดีจำกัดนะคะ
ตกแต่งสวยงามมาก ถ้าตอนกลางคืนเขาจะเปิดไฟสวยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดีกว่าค่ะพี่ไป ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ตรงนี้นะคะ ไปเข้าไปดีกว่า
เดินก่อน ไปดูก่อน ไปดูทำเลก่อนลูกไป
คุณยายตรงนั้นไม่มีแม่น้ำด้วย
มี
แม่น้ำแบบ ชิวๆดูเดี๋ยวพี่พิมพ์จะพาไปดูตรงนี้นะคะ
คุณพิมพ์มาทางนี้เลยพิมพ์
ทำไมคะ เขา ตามพี่พิมพ์มาค่ะ
เอ๊ะอยู่ไหน น้องพิมพ์ขึ้นไปน้องพิมพ์ขึ้นไปแล้วหันหน้ามา ระวังลูกระวังนะคะ ดูน้องตกลงไปแล้ว มีเพื่อนเล่นแล้วเห็นนะ
หนูมีเพื่อนแล้ว
โบกมือโบกมือบาย สวยนะคะ อันนี้คือบรรยากาศ อันที่เราเห็นนั่นคือต้นมะม่วงใหญ่ นี่คือบรรยากาศ แล้วก็มีเรือ บรรยากาศนะคะ
คิดนอนดิเพชร คิดนอนคิดนอน นอนพี่เพชร นอนแบบพี่พิมพ์นี่นอนแบบพี่พิมพ์พี่พิมพ์นอนนอน วัน นอนเอออ่ะ นอน
ขา
หาน้องเจอเด็กขาเลยนะ
สนุกสนุก คุณพีทไปหาคุณพิมพ์ดิ เขาเรียกต้นอะไรนะคะต้นที่มันเอามาทำไม้กวาดอ่ะเอาใบมันไปตากแห้ง แล้วทีแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ แอบเห็นใครล้มนะ ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาคนเก่ง คนเก่งของยายไป ไปทางนี้เร็วๆน้องตามหาทางนี้ลูกไป ระวังลูกระวังไปได้ไปได้
คุณยายต้องไปแอบกับหนูนะ
เอายัง
ยังไม่ได้ทันแอบเลย
หนึ่ง
ตรงกลาง
สอง สาม สี่ เอ๊ะพิมพ์อยู่ไหน พิมพ์แอบอยู่ไหน เอ๊ะแอบอยู่ไหน พิมพ์แอบอยู่ไหน เอ๊ะเสียงไออยู่ตรงไหน จ๊ะเอ๋ <laughs> พบแล้ว
โอ้ยลงไม่ได้
นั่งดีๆค่อยๆระวัง
ลงไม่ได้นะคะทุกคน
ลงได้ไหมคะ
ต่อไปคุณยายนับเลย
อ่ะ เดี๋ยวก่อนน้องพิมพ์หันมานี่ข้ามมาก่อน
คุณยายก็นับสิคะ
<coughs> พีทางนี้พีทางนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้า10เอ๊ะไปไหนคุณพิมพ์กับคุณพีทไปไหนเนาะ อ้า จ้าเอ๋ วันนี้ เราก็สิ้นสุด นะคะ ได้เวลาจะกลับบ้านแล้ว นะคะ ท่ามกลาง ดงไม้กวาด เด็กๆก็เล่นแอบ
มาเร็วๆค่ะเร็วๆ
เอ๊ พีทกับพิมพ์อยู่ไหนเนาะคุณยายไม่เจอเลย อยู่ไหนนะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จบ EP นี้นะคะ สวัสดีค่ะ